สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็ทำกินอีกแล้วค่ะ ทำกินง่ายๆสไตล์พอลล่าเนาะ วันนี้พอลล่าจะมาทำอะไร ก็หาง่ายๆจากตู้เย็นนี่แหละค่ะนะคะ มาทำ วันนี้พอลล่าจะทำข้าวผัดไก่กับกุ้งรวมมิตรนะคะ ก็มีข้าวสวยตัวนี้หุงไว้แต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคะ มีไก่ค่ะ มีกุ้ง มี เม็ด สโนพีแครอทและข้าวโพดนะคะ เป็นผักรวมค่ะเนี่ยนะคะสำเร็จรูปนะคะ ไข่3ฟองค่ะ มีต้นหอมนะคะ อันนี้มีพริกน้ำปลาไว้กินกับข้าวผัดอร่อยนะคะ นี่ก็เตรียมจานไว้เสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปผัดกันเลยนะคะ ไปชมเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ตามด้วยน้ำมันมะกอกค่ะ ใส่หมดขวดเลย <laughs> น้ำมันร้อนก็ใส่หัวหอมลงไปนะคะ หอมใหญ่ค่ะ ไปผัดให้หอมนะคะ หอมสุกนะคะพอล่าจะเอากุ้งที่ลวกสุกแล้วลงไปรวนนิดนึงนะคะ เพื่อความหอมค่ะ อันนี้ทำสไตล์พอล่านะคะ รวนกุ้งเสร็จนะคะ พอล่าจะตักกุ้งออกก่อนนะคะ จากนั้นจะเอาไก่ลงไปผัดให้สุกค่ะ ไก่สุกแล้วนะคะ พอล่าก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะ พอไข่เหลืองใกล้สุกนะก็ผัดเข้ากับไก่เลยนะคะ ซีอิ๊วเนาะ ซีอิ๊วหวาน ลงไปปรุงก่อนนะคะ ปรุงกับผัดไก่กับไข่ก่อนเพื่อความอร่อยค่ะ ก็จะใส่เกลือนิดนึงนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ตาลนะคะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ ตามด้วยผงคนอร์นะคะ เพิ่มความอร่อยค่ะ ตอนนี้สีสันออกมาก็สวยงามนะคะ พอล่าก็จะเอาข้าวลงไปผัดด้วยนะคะ ไม่ให้มันแตกจากกันเลยนะคะ เม็ดสวยงามมากเลยค่ะ ตอนนี้พอล่าก็ผัดข้าวไก่ไข่เข้าด้วยกันเรียบร้อยนะคะ พอล่าปรุงรสแล้วนะคะ พอล่าก็จะใส่ผักรวมนะคะ แครอทนะคะ ข้าวโพดแล้วก็สโนพี เม็ดถั่วลันเตา ค่ะ จากนั้นก็ใส่กุ้งลงไปคลุกเข้าไปด้วยกันเลย เนี่ยสีสันน่าทานไหมคะ ก็คลุกเลยค่ะ ไฟแรงนิดนึงคลุกเข้ากันเลยนะคะ ร้อยค่ะ Fried rice พอล่าเป็นยังไงคะ สีสันน่าทานนะคะ ไปเตรียมเสิร์ฟจัดจานได้เลยค่ะ ไปทานกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ Hello everyone, how are you today? I am happy cooking eating again เนาะทำกับข้าวอีกแล้วค่ะทำกินวันนี้นะคะ นึกอยากไอเดีย เห็นเพื่อนๆทำข้าวผัดเนาะพอล่าก็เลยมาลองดูว่าผัดพอล่าหน้าตาสีสันนะคะน่าทานนะคะ สีสดสดนะคะ ข้าวผัดรวมมิตร <laughs> ใส่ไก่ใส่กุ้งนะคะ แล้วก็มีพริกน้ำปลานะคะ ข้าวผัดต้องกินกับพริกน้ำปลานะคะ ถึงจะเข้ากันนะคะ มาลงมือทานกันเลยค่ะนะคะ มาเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ ก่อนทานพระลาขอขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ซึ่งกันและกันนะคะ มาเลยค่ะมาทานหิวแล้วค่ะ ไม่พูดมากเลยนะ พูดไม่เก่งด้วย พูดไทยก็ไม่ชัด ลาวก็ไม่ชัด อังกฤษก็ไม่ชัด ไม่เก่งสักภาษาเลยค่ะ ปนกันหมดเลยต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> เฮ้ย นี่ข้าวผัด ร้อนๆไอหวนๆเลยค่ะ ว้าว ทานน้ำอุ่นค่ะ อากาศเย็น ลืมบอกจานใหญ่มากเลยค่ะ ขนาดแบ่งให้คนข้างบ้านเลยนะคะ <laughs> มาทำนิดเดียวทุกครั้งค่ะ แต่ออกมาจานเบ้อเร่อทุกครั้งเลยค่ะ อยู่แค่2คนค่ะ ขอคั่นรายการก่อนนะคะ พอล่าขอแจ้งเพื่อนๆนะคะ เพราะอาจจะตอบคอมเมนต์ช้านะคะ ไม่ตรงเวลานะคะ ตอนนี้พอล่าทำงานนะคะ ทางที่ทำงานเริ่มยุ่งแล้วนะคะ จะเข้าหน้าสปริงแล้วก็เลย ตอบคำถามคอมเมนต์เพื่อนๆช้านิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ช้าก็ไปนะคะ ต้องเข้าใจนะคะ อย่าเพิ่งงอนกันนะคะ กินต่อค่ะ กินได้เท่านี้แหละค่ะเพื่อน ไม่เป็นไรค่ะ แบ่งไปทานที่ทำงานได้นะคะ และก็คนที่บ้านเขาสามารถทานได้สองรอบ เขาชอบข้าวผัดค่ะ ทำไมพอลล่าถึงทำเยอะนะคะ เขาชอบมากค่ะ นะคะ ก็พักข้าวผัดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อน แต่อร่อยมากเลยค่ะ แห้ง แห้งนุ่มนะคะ อร่อยมากสูตรนี้ อะโวคาโดพอลล่าต้องกินทุกวันเลยนะคะ กินให้หมดครึ่งหนึ่งก็แล้วกันวันนี้ อิ่มไปอีกมื้อหนึ่งค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ทำอาหารไทยก็เป็นนะคะ อาหารลาวก็เป็น อาหารฝรั่งก็เป็นค่ะ แต่เป็นพอกระเทินตัวเองกินได้ แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นทานได้หรือเปล่านะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พอลล่าเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.